ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มือนี้บ่าวบอยครับ แล้วก็พี่สี แล้วก็บ่าวหนึ่งครับพากันมาเลาะ น้ำแกงท่วมคือเก่าครับท่วมหลายกว่าเก่าครับผมพี่น้องพุ่น พุ่นครับ ท่วมยางแห้งครับ สิมาเก็บหอยครับมาเอาหอยกับพี่สีครับมื้อนี้ครับ หลังจากเอาไปต้มก้อยแล้วเว้ยพี่น้องคิดฮอดคิดฮอด แซ่บหลายแซ่บคักแซ่บเนี่ย ดูดมือจับจับ ครับผมมื้อนี้ที่โซสิมันสิได้หอยพ่อกระตาบ่เดี๋ยวจังไดไปติดตามกันครับผมพี่น้องครับ
ไปผิด
ไปพี่สี
ไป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 ปลา
กระต้าเฮาอยู่ใส่กระต้าเฮา
ปิดปลาถ่า
มาครับผมพี่น้อง ยังไงไปเลย
จับหยัง
นี่ นะครับ ลุยน้ำลุยน้ำต่อครับ บ่หอยหยังหมอเก่ากับสมัยมีสมือแท้ เบิ่งมือนี่จนท่วมหัวเข่าแล้วครับผมพี่น้อง
เอาเหรอรู้บ่ได้เหรอหัวมัน
ตอน มื้อก่อนนี่ มาเอากับพี่สีครับได้กระตาหนึ่งน้ำยังน้อยหนึ่งครับ อันนี้สงสัยได้ย่าง ย่างไกลเติบแล้ว
ฮะ
ซ้ำเข่านั่นละ
เออ
กะว่าซ้ำต้นเข่านั่นละ
แท้เบิ่งก็แท้ คันตกก็แท้ไปก็เลิกเพียงเอวพุ่นแหละ
สวัสดีพี่สี
ไหลๆเลย
คือว่าพอพ่อหน่วย ตัวตั้งแต่มูมาหา
หยิบหอยพุ่นล่ะหอยน้อยๆ หอยยาว หอยใหญ่
บอกปันมันหลาย
หอยใหญ่ๆที่คือ
นะพี่น้อง ตัวตั้งแต่พี่น้องเบิ้งให้
เป้าเอ๊ะเอ๊ะนั่นแบบ ย่างตีนเป้า
อยากกินเป้ายัง <laughs> บ่มีบ่แม่น
ย่างตีนเป้าได้
ได้บ่
เออ
โอ้ยพี่น้อง
ตีเอา
แนวเสียบแนวขั้นแนวปวดนี่กะ หมดแต่แดงด้วยพี่น้องเด้อเวลาน้ำท่วมครับมันมักจะมาอยู่กองกัน นี่ครับผม น้ำต้นหญ้า
ไปหามันนั่งนั่งใส่อย่างนี้นะ ฟ้าหาดีๆเสียอย่างนี้ หอยก็บ่เห็นค่ะ
ก็บ่เห็นล่ะปะ ก็บ่เห็น อืออานี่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  สี่เลยครับสี่เลย สี่เลยครับสี่หน่วยเลยครับ เห็นบ่ ฮะ
อืม ตำ ตำอยู่เนี่ยเตะอยู่นั่นดิ
ไต่ขึ้นมาฮอดพี่แล้วแม่นบ่
โอ้ยมันก็อยู่บ่โคก มันอยู่เลิกกันเลย
โอ้ยอันนี้จงไว้ก่อนครับผมพี่น้องว่าจะเลี้ยงต่อ
โอ้ย
นั่นๆๆดำๆนี่แม่นบ่แม่นบ่
เออ เออสองค่ะ เอาแน่ดิ
เอ้ย
มันฟูน้ำกลนบ่
นี่ดิ
ฟู
คิดว่าบ่แม่น เป็นดำๆวันดำๆ
นี่โอ้ยตำสุด มันแนวเลย
สังเกตเบิ่งได้ครับผมพี่น้องขนาดน้ำท่วมครับบักหอยมีตั้งแต่ฝั่งนาพี่ศรีครับฝั่งทางนั้นน่ะอีกหน้าทุ่งหนึ่งเพิ่นบ่มีบักหอยครับผมเพราะว่าบักหอยพี่ศรีเพิ่นเลี้ยงครับมันสิอยู่แต่ฝั่งนี้
<laughs> มันเลือกน้ำบดเดี๋ยวนี้ โอ้ อืม นี่นี่
เอ๊ะ
มันสิได้ขันแล้วคือว่า ตำตึกๆอยู่
เขาเจ้าซิดเบ็ดครับผมโอ้เขาเจ้าซิดเบ็ดได้หลาย
ตามขึ้นหลายคนน้ำหนัก
ได้อยู่ โอ้ยน้ำท่วมหมาบ่ เสียง หอนเลย
โอ้ยจังสิล่ะมันบ่แดดมันเป็นจังสิล่ะตาผู้เฒ่ามันก็ค้ำเอา ไปค้ำเอาเห็นบ่
เหยียบ
เหยียบจังได๋ล่ะ
มีแต่หน่วย
อึดกันบ่
มันมีแต่หน่วยน้อยๆพี่ศรี
อืม
หาหน่วยใหญ่อยู่แต่บ่ทันได้เห็น นี่มีแต่หน่วยน้อยๆ
โอ้ยกันนี่ได้น้อยไงมัน
จักข้อยคือบ่เห็นวะ
วาสนาหอยหน่อย นี่ล่ะหอยใหญ่ก็บ่เห็นน้ำเขาเดี๋ยวนี้โอ้ย
เฮ้อ ได้หอยน้อย
พูดล่ะ เอาปานใดเอาใหญ่กว่านี้ เอาไปเลี้ยงไว้ซะก่อนเท่านั้นแล้ว
เอานึกได้ถุงมือให้เจ้าบ่นี่
ฮะ
โอ้อันอันเจ้าอยู่บ้านเนาะบ่คั่นเนาะ
ก็ไปเอาแล้วเนาะ อู้ทำนี่ก็เอาแน่
เดี๋ยวเด้อ แม่บอกแม่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ยพันสีทอง โอ้สองหน่วยนะครับ ฮะ ครับผม
โอ้ยมือกับของ
นี่ นี่ นี่โอ้โห
รับหน้ารับตา
อือหืออือหืออือหือ สามหน่วยเลย
กำบ่ย่านมัน บ่ย่านมันบาดมือเนาะ
อือหือโอ้โหพี่กองกันอีเล่เลย
โอ้ปะ เอาเอา โอ้ยลูกมันแหงหลาย
ป๊าด
กำขึ้นไม่แต่ลูกมันพุ่นละแม่น
ป๊าดพี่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 
เอาเอามือเดียวเอา
เอาออกโอ้ยลูกมันแหมเต็มเลย
ลูกมันหลายอีหลีดู
พุ่นน่ะ
ดูให้หน้าให้มันหลายก็ยังว่า
โอ้ย
เฮ็ดจังไดมันก็บ่ดับเขาจนอันพุ่นล่ะ ทำไมไม่เอาเลยเนี่ย
เอออยากบ่เห็น พี่
มันดำปื้อๆจังซี่ล่ะคันบ่มายามมันแดด
ป๊าดพี่พี่น้อง
ลีลา
โอ้ยพี่พี่พี่
ลีลามาหาหอยก็ลีลา โอ้
อืม
หายามมันแดดเขาก็เห็นอยู่นี่
ป๊าดพี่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 
อันนี้มืดไปแล้วตอนนี้
อืมพี่พี่
ฉันเหลียวแต่ยังมือเสาถึงก็ได้
เอ้า
มันหลายขี้
คนปวดขี้เนาะ
โอ้
เนาะพี่น้องเนาะมันสิห้ามกันได้บ่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงได้อยู่บ่
พูดไปมุดขี้กลางน้ำ
บ่ขี้ใส่น้ำแกงบ่
เออ มุดลงไปขี้ลึกๆลอยขึ้นมากลาง
โอ้ย ก็สิไปขี้ใส่ตอนไหนจ้ะมันลอยน้ำก้น โอ้หลาย
บ่เห็นอะไรเลย เขาอยู่อยู่ได้หรอเขานอนอยู่ได้หน่อยก็มาเล่นค่ะมันสิ
มีปะ มีคนอยู่อยู่บ่
มันมุดขึ้นมาเลย
เอ้า อี
เก็บหอยก็ขี้อยู่ ว่าแต่เก็บเห็ดปวก
เก็บหอยกับขี้คือกันน่ะว่าจะเก็บเห็ดปวกข้อยขี้อยู่เด้อ
ขี้อยู่เด้อ
อย่ามาเด้อข้อยขี้อยู่
เก็บหอยก็ขี้อยู่เออ
อันนี้ก็อย่ามาเด้อข้อยขี้อยู่
<laughs> ขี่ก็ไป เก็บเอาเองเดี๋ยวบอกคอย
แง่เงาหาพี่น้องมันบ่แดดส่องมันบ่เห็น
อืมข้ามเอา
มันครึ้ม พี่พี่พี่
ต้องข้ามเอา
อ๋ออีหลีอะมือข่อยกายหอยใหญ่ พู้นน่ะ
อ้าว
อืม
ไปไปไป
มือข่อยกายหอยใหญ่
ระวังมันกัดแห่ละ ถุงมือก็บ่ใส่ระวังแห้งเลียดออกมัน
พี่น้อง มือกายหอย มือก่ายหอย เอามือก่ายหอย เช้าก็หอยก็บ่ถูกเพราะว่ามือเราก่ายหอย
บ่ใส่ถุงมือเนาะ
มือเราก่ายหอย
ข้าวเดียวนี่เต็มตาเลย
ฮู้
น้องกัด
ผาแยงเคิงตาพุ่นมันสิเต็มหยัง
พูดยังไปหันไปหาหลายกว่า โอ้ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
โอ้ย
บ่
เออมันเป็นน้ำเงีย
เป็น นี่ได้มาสิถือ
มันเป็นน้ำเงียมันเป็นน้ำเงีย มันเป็นน้ำเงียต้องไปเอาต้องไปเรียกซื้อเงียไหม โอ้ยถึงมือ
เอาเงียบปลอม
อุ้ยหน่วยนี่พี่น้อง
เอาเงียบปลอมไปล่อปลาล่อดูหลายจักเนาะ
งามงามเลย งามเลย โอ้พี่หน่วยหนึ่งโอ้ยงางไก่หอย ไก่หอยใหญ่ ย่างไก่หอยใหญ่ อืด นะ ไก่หอยใหญ่ไก่หอยใหญ่ โอ้ยหน่วยนี่โอ้ย จูบกันเลยครับ จูบกันอยู่ครับผม โอ้ย
มันมันเขางามน้ำเป็นเพื่อนขนาดเป็นเป็นด่างๆ
กองไว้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  กองไว้พี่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 น้องเบ้ย
อุ้ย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  เอาไปกองยังไงเลย มันเป็นกระตาทีเดียว
พี่ครับ
หาออกนายหาน้ำกลน โอ้
ไกลด้วย เห็นยังบ่ยาย
เห็นสิเต็มตาสิบ่มีหมองสิ
เฮ้ เห็นก้อนเขาลูกเขาเหล่อยู่น้ำกลนบ่
<laughs> ก่อนหอย มันแต่ก่อนหอย โอ้ เออเห็นแล้วตำตำ ไม่ค่ะค่ะ
เอ้าเสียยางแยงเหรอ
ใช่ใช่เลยแต่มันหนักเอาสิไปดู
จะลบมาหม้องเก่านี่บ่
อืม มันจะเป็นหนัก หน่อยเอาไปเลย
แม่นซุมตัวเล็กๆก็บ่เห็นดอกข้อยหาแต่ตัวตัวฟู
อืม
แต่ตัวพอดีพอดีครับ ตัวที่มันน้อยเราก็เอาไว้ก่อน ฮอดยามแลงเราก็มาคั่วกิน
โอ้ย
อิหยัง
ตกใจกับปู
โอ้เอ้า
ตกใจตอนมันอยู่ในน้ำเนาะมันตีงได้
โอ้
ว่ามันกำเอียงหอยมันบอก ปวดเตกได้เลย กูเราบอกหอยใส่มา ก็จะหน่วยบ่ใหญ่
ข้าวก็กำลังมานเนาะ
อืมดูดม่านเขาเบิด
น้ำก็มาท่วมบัดนี้ น้ำท่วมบัดนี้ ม่วนปานหยัง
มันดูดม่านเขาเบิด เป็นน้อยๆสูงๆเด้บัดนี้ล่มเด้บัดนี้
เหยียดน่ะ
อือ
เหยียดคิงนิ่ง
มันก็มาอยู่ตัวนี้ อืมมันตาเขา โอ้ย อ๋อมันบางทีมันยังมาขาบเขาอยู่ มันมันโหดมันหลายอีหลีหอย
ก็พอได้อยากได้กินนำมันหั้นล่ะ
มันหลาย เอ้ย
โอ้ยพี่ ก้อนเป็นก้อนอยู่พี่สี เฮ้ยพี่น้องมึงนี่ ก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้อง
ราคายังแดงขึ้นๆมันขึ้นไหม
น่ะ พี่เบิ่งที่
โอ้มันไปอยู่น้ำเจ้า
เบิ่งที่ พูดนะ
เตะต่ำอยู่ในน้ำ
โอ้
อุ้ยเสร็จเลย
จูบสามจูบสี่ เหี่ยลงไปข้างล่างหมดเลย
เหี่ยวมันก็ตกลงแล้ว มันก็บ่ได้แล้ว อืม
ตัวอันนี้น้อยข้างบน
นี่ลูกมันนั่นตีนี่แหละมันก็เข้าง่ายอยู่จ้ะ มันก็บ่ดับจักเทื่อ
นี่แล้วเนี่ยน้ำมันบกมันก็หมุนไง
มันเข้าง่ายเว้ยนี่ยามแล้งมันอยู่ไสก็ว่ามันก็จัก
เออ มันอยู่ขันเทหน้านี่เด้อ
มันก็อยู่นำข้างกันแท้
พี่น้อง
มันก็บ่เบิดจักเทื่อ
งามงามเจ๊เจ๊
เอื้อเสือลูกมันลอยน้ำฝน
โอ้ตกใจส่วนเกือบเจ้าของว่ามันงูหามเลย <laughs> ส่วนเกือบยกเห็ดแพรแหว่อยู่ว่ามันงู
นะลง
ตัวเจ็ดตัวตาเจ้าของ
อืมมันโหดแต่มองนี้ มันโหดแท้ของจุนโหนอยู่มันลูกมัน นี่แหละมันเข้าบัดนี้คันแท้เป็นดีไซน์ อืม อือ มันเหมือนนี่นะหอยก็ได้
หลายโพดพี่น้องเศร้าสิจังหน่อยหน่อย
มันก็มันเห็นเกิด เกิดบ่มีนะหอยนี่มัน
อุ้ยข่อยเห็นท่อแล้วเว้ย นี่ ก็สิไปใส่หน้าข่อย
โอ้ยมันอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
มันอยู่นี่ล่ะมันเคยอยู่นี่ มันอยู่ทั้งโคกก็บ่อยู่ใดฝังมันลง
พุ่นน่ะพี่น้องท่อบักใหญ่หนึ่งสิไปใส่หน้าบ่าวบอย
มันขาดดูหลาย
มันขาดดูหลายบ่มีผู้ใดสนใจ
บ่หนี มันขาดดูหลาย อัดซะดึงแม่นท่อขึ้น ท่อถิ่มมันหมองเก่า นะ หอยมันไปใส่ เป็นคันแท้เบิดเลย
โอ้ปวดเอว ปวดเอวแท้ เบิ่งพี่น้องครับน้ำท่วมบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง
อืมอืม
นะครับ เขาก็งามงามพี่น้อง
อืมแล้วมาถ่วมนี่มันสิเป็นจั่งใด
นี่ เขางาม เขาสวย
อืมหอยใหญ่แหละ
ใส่ โอ้
อืมพุ่นละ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 
นั่นเออ เนี่ยบักใหญ่
เนี่ย ไม่ง่าย โอ้ย ตกใจเบิดปากหอย คันแม่นถึงแค่อาทิตย์หนึ่งคันมันใหญ่ก็สิค่ะ
ใหญ่อยู่บ่ฮะ ปาดหน่วยปาดสามสี่หน่วยพี่น้องหนึ่ง
มันหนี หนีบ่เหลวเด้
สอง
คนนี้บ่เหลว มันใหญ่เบิด
สามสี่ สี่หน่วยแล้วพี่น้องมีอีกครับ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบ
บ่สิคน
สิบหน่วยแล้วพี่มึง ผีขั้นบ่นับลูกมันเป็นเศร้าอยู่นี่
เพิ่มเพิ่ม
นี่มีกี่หน่วย หนึ่งสองสามสี่
บ่ออกฮะ
สี่หน่วยครับ ห้าหก เจ็ดแปดเออ
นั่น หอยกัด เอ
เจ็ดแปดแปด
แล้วบ่ใส่ถุงมือมันกัดไว้กัน
โอ้ยหอยสีทอง
สนใจทักมาดูพันหอย
สนใจทักหอยสีทองพันหอยสีทองทักมาเด้อครับ ยากบันไดก็สิไปควมให้พี่น้อง
สิไปหาใส่ละ
หน้าแล้ง เฮาเลี้ยงหอยสีทองขายเด้อครับเด้อ พูดนะครับ สีทองเลยครับ
งานมัน งานเด็กเปียกเบิด เลย
นี่ครับผม นี่ครับ สีทองครับ แต่ว่ามันตาย
โอ้แค่ใบก็ได้เด้
ทำไมคนถึง นิยมกินสีทอง
หัวมันขาวไงหัวมัน
หัวมันขาวใช่ไหม
อืมหัวมันขาวนั่นหอยสีดำหัวก็ดำ
หัวสีดำหัวมันแล่ใช่ไหม
อืม ว้า
ปุ้ย
อยู่ในป่า
จะมาเบิ่งเนี่ย อุ้ย
โอ้ยพุ่นละหอยดำ
เอา อย่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผีก่อนพุ่นละเป็นก้อน
พี่พี่น้อง
เอาไปเขาก่อน คือดูทีดีอยู่ในเขาพี่ ยกไปนะ มันดำตัวปื้อ
เอาระวังมันจะเหี่ย
ไปคอมันแตก
ซ้ำมีแนวหาอยากหากินซ้ำเฮาอยู่ดีมีแห้ง ซ้ำเฮาอยู่แดงมีฮี เฮาก็หาอยากหากินครับ ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง สู้กับชีวิตอันโศกโลกของแต่ละมื้อแต่ละวัน อยากหากินตามท้องวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ นี่ หอยนี่พี่น้องหอยกินได้
เต็มตาอีกอ่ะ
ได้หลายก็มื้อนั้นอยู่
หลายเลย อืม
มื้อนั้นได้บ่เต็มตาเลยเนาะ
โอ้
เต็มปีลีเลย
เฮ้ยก็ได้ละย่างตายโอ้ยมัน
ผู้ใดเอารถใหญ่มา ผู้ใดเอารถใหญ่มาเล่นน้ำแกง
มาล่างเดี๋ยวน้องคน
อุ้ยพี่สีเบิ่งเนี่ย
เรียนไปสุด
นะครับผม อืมปลาคอ คอสวบ
นี่อะไร
ฮะ
แล้วตอนท่ามันเป็นอะไรนั่นแต่ละ นึ่งเอาออก กินก่อน
โอ้คือปวดหลังเด้อ ก้มแบบนี้ก็บ่ไหวเด้อ ปวดหลังแฮง มือบางหมด จับหอยซื้อมือกับบางบ่พี่น้อง
นี่มันตัวดำๆขึ้นมาเมียน
แม่น ผู้ใด
มันไม่เป๋ มันไม่เป๋ไม่ด่วน สำรวจ สำรวจนี่
มาดาม
เก็บหอย
มาดาม
มาเก็บหอย
มาเก็บหอยมาดาม เอาหอยไปเติมหอย เอาไปเติมหอย <laughs> บ่ได้ยินดอกพี่น้องเพิ่นอยู่เทิงรถไง
ยามนี่ก็หลายเขา ท่านสิไปไส ยามได้ก็หลายคือเก่า
ผันยามบ่มีพากันไปง้มดีแท้ ผันยามมันดึดพากันไปง้มดีแท้บักหอยนั่น บอกเล่ามาหาได้ปะยัง แต่ว่ามาบ่ได้ดอกพี่สีเราเลี้ยง พี่สีเราเลี้ยงไว้แล้วบ่ให้ผู้ใดมาเอา
เลี้ยงจังได้ มันน่ะมาอยู่แต่นี่เองมัน หอยก็ได้
โอ้ยมันก็ฮู้แล้วผู้ใดลึงผู้ใดแกนเป็นตะกลึงตะแกนมันก็มาอยู่หั่นล่ะ
หอยอีหยังบุ มาอยู่แต่หน้าข่อยละยากแต่ข่อย ผู้อื่นเขาก็บ่ได้ยากนำหอย ฟานเขาว่าซั่น เห็นบ่โจงโปงเจงเปงนี่ เหลือหอย
โอ้
โอ้ยพุ่นว้า
คนคุลูขี้เหลืออยู่เว้ยหอยใหญ่
โอ้ยพุ่น พุ่น
ชินหอยใหญ่
โอ้ยขนาดข้ามมันก็ซ้ำอยู่นี่มันสิขึ้นมาอีกมื้ออื่นสิมาเอาจังซั่น
อือ เอาไปอัดใส่ตู้ไว้หลายๆ ปอกออกไปสิได้พะโล้หยังซ้ำน่ะ <laughs>
เดี๋ยวเขาบอกว่า
เก็บเก็บเทีละหน่วยตัวที่ได้ พยายามกินมาซั่นเอ้ยถ้าหาแต่ตอนหัวบักหอย ตอนบักหุ่งก็บ่กิน หน่อยพี่น้อง
แต่ถ้าเป็นสีทองมันสิเห็นง่ายกว่ากันเนาะ
จักละ
ถ้าเบิดแน่ให้มันเหลือแต่สีทองมันจะแนมเห็นง่าย โอ้โห
เต็มตาแล้วพี่น้องสวดตาแล้ว
เบ่งอยู่พุ่นอีกพุ่นน่ะ มันง่าย
เออโอ้ย
ค่ะ เบิดละเอาซ้ำนั้นก็เบิดก็พอกันมั้ง เราละแต่ต้องหาถึง
พี่เสีย เบิ่งเราบ่ปลา
มันต้องไหลน้ำมันอยู่น้ำมันอยู่
น้ำมันโจเนาะ อุ้ย เรากายหอย หอยนึกว่าสิเก่งเล่นไปหอดพุ่น ไปครับพี่น้อง เราหอยเต็มตาแล้วครับ เออบรรยากาศลมต้อง ลมวีวีพัดวีวี